สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พิทักษ์นาแซงนะครับ ได้ เครื่องฟอกอากาศมาใหม่นะครับ เอามาช่วยตัวที่อยู่ข้างหลังนี้นะครับนะ อันนี้ก็เผื่อเปิดสลับกันนะ แล้วก็เวลาที่ฝุ่นเยอะๆก็เปิดพร้อมกันนะครับ ในร้านของเราฝุ่นค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้เป็นของ Levoit นะครับ core 300S นะครับ อันนี้ได้มาใหม่ รูปทรงก็สวยงามนะครับ เป็นแบบกลมๆเนาะ ไส้กรองด้านในก็เป็นแบบกลมนะครับ อันนี้กรองอากาศได้ ดีมากเลยนะครับ ตัวนี้ แป๊บเดียวนะครับ ช่วยกัน2ตัวนี้แบบมีควันมีอะไรปุ๊บก็จะกลายเป็นสีฟ้าได้ไวมากนะครับ แต่ตัวเซ็นเซอร์เนี่ย ตัวนั้นจะชัดเจนกว่านะครับ ตัว Philips ตัวนั้นจะชัดเจนกว่านะ เวลามีฝุ่นมีอะไรนิดหน่อยเนี่ยเขาเซ็นเซอร์เขาจะกระตุกเป็นสีชมพูสีแดงเลยนะครับ แต่ตัวนี้ก็ ไม่เปลี่ยนสีนะครับ ตัวเซ็นเซอร์นะไม่เปลี่ยนสีง่ายนะครับ แต่ว่าก็สามารถฟอกได้ไวนะครับ เพราะว่าเวลาเปิดพร้อมกันตัวนั้นมันจะกลายเป็นสีฟ้าได้เร็วขึ้นนะครับ หลังจากที่กรองอันเดียวเนาะ อันนี้ก็จะเป็นนี่ปุ่มนี้ต่อเลย เดี๋ยวเรามาดูปุ่มใช้งานกันก่อนนะครับ ปุ่มที่โชว์อยู่ข้างหน้าเนาะ เริ่มจากตัวนี้ เปิดปิดนะครับ เปิดปิดนะครับ ด้านบนนี้เป็น Wi-Fi เนาะแต่เราไม่ได้เชื่อม Wi-Fi นะครับ ต้องไปโหลดแอปเข้ามาในมือถืออย่างเงี้ย ปกติเราก็อยู่บ้านตลอด เราก็จะไม่อยากโหลดเข้ามาให้มันเต็มมือถือเนาะมันเยอะ เราก็เลยไม่ใช้นะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นตัวเช็คฟิลเตอร์นะครับ ตัวเล็กๆนี่เนาะ เวลามันขึ้นก็คือต้องเปลี่ยนกรองนะครับ หรือว่าต้องทำความสะอาด นะครับ ตัวนี้เป็นตัว timer ตั้งเวลานะครับ นี่ตั้งเวลา1ชั่วโมงได้ถึง12ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ sleep mode เดี๋ยวเรากด sleep mode กันก่อน นะsleep mode กดไว้แล้วก็จะดับไปนะครับ ดับแค่ไฟนะ แต่ว่าเครื่องยังทำงานอยู่นะครับ ตัวนี้นะ sleep mode นะครับ ตัวนี้โหมดพัดลมนะครับ โหมดพัดลมนี่เราจะไม่ได้กด นี่นะ นี่เบอร์1เบอร์2เบอร์3นะครับ นี่เสียงลมเริ่มมาแล้ว ลมแรงมากนะครับ ตัวนี้กินไฟแค่23วัตต์ กำลัง ตัวกินไฟอยู่ที่23วัตต์นะครับ ใช้ไฟบ้านเนาะ220โวลต์ ตัวนี้เป็น auto นะครับ กด auto มันก็จะเบาลงถ้าไม่มีฝุ่นควันไม่มีอะไรเยอะๆ มันก็จะทำงานเบาลงนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวปิดไฟ ปิดไฟเปิดไฟนะครับ ตัวนี้ก็ล็อก ตัวนี้ก็กดค้างไว้ นะครับ ให้มันล็อกเนาะ เวลาเด็กจะมากดเล่นกดอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนั้นก็มีเหมือนกันนะครับ ตัว Philips ก็มีล็อกเหมือนกัน ไม่ล็อกเราก็กดปิด ทีนี้ไม่ล็อกแล้ว แต่ว่ายังล็อกอยู่นี่ไงก็ต้องกดค้างไว้เหมือนเดิมนะครับ ได้ยัง โอเคไม่ล็อกแล้วนะครับ อันนี้เราจะอยู่ที่โหมดของ auto เนาะที่เราใช้งานอยู่นะครับ ทีนี้เราจะปิดกันก่อน อันนี้ก็คือใช้งานมาแล้วนะครับ ใช้งานมาแล้วประมาณสัก 4-5 วันแล้ว เราก็เลยจะมารีวิวให้ดูว่าตอนแรกถ้าเปิดมาเลยเราไม่รู้เนาะ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ถอดปลั๊กออกก่อนนะครับ นี่นะครับ ด้านใน ตัวนี้มันเป็นไส้กรองเนาะตัวนี้ตัวเซ็นเซอร์นะครับ ด้านหลังนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงตัวนี้ตัวเซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้เซ็นเซอร์ ตัวนี้กำลังไฟนะครับ core 300S นะครับ หมุนตัวนี้ออก หมุนข้างหลังนี่ออก หมุนไปทางซ้ายนะครับ หมุนออกนะครับ ตรงนี้เนาะ อันนี้ก็คือไส้กรองนะครับ ถ้าจะซื้อมาตอนแรกเราต้องแกะพลาสติกออกก่อนนะครับ เนี่ยแกะพลาสติกออกก่อนนะครับ ไส้กรอง ตอนนี้ใช้เอาไปใช้ในห้องนอนนะครับ เสียงเงียบมากนะครับตัวนี้เสียงเงียบมากเงียบกว่า เพราะว่าตัวนี้เราเอามาใช้ในร้านแล้ว เพราะว่าใช้งานหนักกว่าเนาะ ตัวนี้ คือในห้องอ่ะแอร์มันก็ ค่อนข้างดีอยู่แล้วกรองฝุ่นอยู่แล้วเย็นอยู่แล้วนะครับ อากาศก็สะอาดดีอยู่ แล้วทีนี้ในห้องนอนอ่ะเราก็เลยเอาตัวนี้ไปเสริมอีกนะครับ เสียงเงียบมากนะครับ ในโหมด sleep เนี่ยใน sleep mode นี่แบบไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับ เงียบมาก แล้วเปิดเบอร์1ก็ยังเงียบอยู่นะครับ รุ่นนี้เหมาะ core 300ไม่ใหญ่มากนะครับ เขาบอกว่าในใบมัน ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ51ตารางเมตรเนาะก็พอดีห้องนอนประมาณนั้นนะครับ ใช้ก็รู้สึกว่าอากาศสดชื่นนะครับ ใช้ในห้องนอนได้ 4-5 วันแล้ว เอามาใช้ข้างล่างด้วยเนาะ ก็แบรนด์นี้ก็น่าสนใจนะครับ จริงๆนะที่ใช้เราลองมาตัวใหม่เนาะ เพราะว่าอยู่กรุงเทพก็ มันต้องซื้ออากาศด้วยนะครับ แล้วก็อยู่ในร้านของเราก็มีฝุ่นเสื้อผ้าเยอะนะ เนี่ยเราก็เอามาช่วย ฟอกอากาศให้เรารู้สึก หายใจสดชื่นนะครับ ถ้าสนใจก็ แนะนำนะครับ ลองซื้อมาดูนะครับ ตัวนี้ เวลาเราซื้อเราก็ดูพื้นที่ห้องเราด้วยนะครับ ว่ามันครอบคลุมแค่ไหน มันจะได้มีประสิทธิภาพมากๆขึ้นเนาะมากขึ้นเหมาะสมกับการใช้งานของเรานะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย